สวัสดีค่ะ พบกับนางฟ้าจุติ 888 นะคะ วันนี้เราจะเอาผักไปปลูกนะคะ เป็นสลัดแก้วกับสลัดปกตินะคะ ที่นี่ค่ะ แล้วก็เราจะไปเอาผักมาทำหมูกระทะอีกค่ะวันนี้ ไปดูค่ะว่าที่สวนเรามีอะไรบ้างเนาะ นี่ค่ะ มาใหม่ค่ะทุกคน นี่ เลมอนนะคะทุกคน วันนี้เลมอน ซื้อมาแล้วก็ปลูกกระถางใหญ่ละ อันนี้ว่านงก ดูค่ะ ได้น้ำเขาเลื้อยใหญ่เลย ต้นตำลึง ต้นตำลึงได้น้ำ เอายอดไปทำกับข้าวแล้วนะคะ เด็ดยอดเยอะๆ แล้วก็เขาก็จะแตกใช่ไหม แตกออกมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ ฝรั่งจีนค่ะ อันนี้แมงรักค่ะทุกคน แมงรัก เราเด็ดดอกออก แต่งสาวให้เขาค่ะ แต่งสาวก่อน เราไปใส่เป็นจิ้มจุ่มก็ได้นะ น้ำจิ้มจุ่มเราค่ะ ผักเรามีเยอะ มันก็เป็นดอก ปล่อยให้เขาเป็นดอกนะคะ แก่แล้วเอาเม็ดมาทำพันธุ์ มะเขือค่ะ มะเขือ ไปต่อ ไปต่อ นี่ดอกไม้ค่ะ ไม่รู้ดอกอะไร เป็นต้นข่าค่ะ ต้นข่าล่อแร่แหละ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ เด็กๆ รอแม่เลย เด็กๆ กระต่าย กระต่ายน้อย รอแม่มาค่ะทุกคน ผักร่วงหรือเปล่า ไม่ร่วง รอแม่มา นี่ค่ะ ผักบุ้งตัดไปกินบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บผักบุ้งไปทาน อันนี้มีที่ตั้งอยู่นะ นี่ค่ะ ผักคะน้าก็มี ผักกาดดอกก็มี นี่เรามาดูมะเขือค่ะทุกคน มะเขือ มะเขือ เป็นลูก นี่ อันนี้มะเขือเปราะ เปราะพันธุ์ราชดำเนิน อันนี้มะเขือเปราะ